ยินดีต้อนรับสู่ Turbo Drive ที่ซึ่งพลังและสมรรถนะมาพบกัน วันนี้เราจะพาคุณไปสู่โลกของเครื่องยนต์สุดแกร่งกับสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน Caterpillar Pickup Truck ปี สองพันยี่สิบหก ใช่แล้วครับ แบรนด์ยักษ์ใหญ่ระดับโลกที่ขึ้นชื่อเรื่องเครื่องจักรก่อสร้างสุดทรงพลัง ตอนนี้ก้าวเข้าสู่ตลาดรถกระบะแอร์ละมันได้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกแล้ว เพียงแค่คุณเห็น Caterpillar Pickup Truck สองพันยี่สิบหก ก็รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่รถกระบะธรรมดา แต่มันคือ สัตว์ร้ายที่ถูกสร้างมาเพื่อคนที่ต้องการพลัง ความทนทานและความเหนือชั้นตัวรถดีไซน์มาอย่างแข็งแกร่งฝากระโปรงหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Cat ที่โดดเด่นและไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบเหมือนหลุดมาจากรถทหาร แต่ไม่ใช่แค่ภายนอกเท่านั้นที่โดดเด่น เพราะขุมพลังใต้ฝากระโปรงก็สุดยอดไม่แพ้กัน Caterpillar ได้ใส่เครื่องยนต์ดีเซลทวินเทอร์โบขนาด หกจุดเจ็ด ลิตรที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องจักรอุตสาหกรรมของแบรนด์ ให้กำลังสูงสุดถึง เก้าร้อย แรงม้าและแรงบิด หนึ่งพันสองร้อย นิวตันเมตร ถือเป็นหนึ่งในรถกระบะที่แรงที่สุดในโลก ไม่ว่าคุณจะลากของหนักปีนเขาหรือขับลุยโคลนมันพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดใหม่ล่าสุดทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ ที่สามารถปรับแรงบิดตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์ ช่วงล่างใช้เทคโนโลยีเดียวกับเครื่องจักรของ Caterpillar แต่ปรับให้เหมาะสมกับการขับขี่บนถนน ให้ทั้งความนุ่มและความมั่นคงในเวลาเดียวกัน ภายในห้องโดยสารนั้นบอกเลยว่าหรูหราและแข็งแรง ไปพร้อมกันเบาะหนังคุณภาพสูงเย็บตะเข็บเสริมความทนทาน พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสี่ นิ้วที่รองรับระบบสั่งงานด้วยเสียง และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาสำหรับการขับในพื้นที่ทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ ยังมีระบบ Smart Load Monitor ที่สามารถคำนวณน้ำหนักสัมภาระและปรับเครื่องยนต์กับช่วงล่างให้เหมาะสมแบบอัตโนมัติ อีกทั้งยังมีหน้าปัดดิจิทัลที่แสดงข้อมูลแรงบิด แรงดันลมยางและมุมเอียงของรถแบบเรียลไทม์ช่วยให้ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยทุกเส้นทาง ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้กัน ทั้ง Adaptive Cruise Control Collision Prevention Blind Spot Detection และ Lane Assist นอกจากนี้ยังมีโหมด Terrain Scan Mode ที่ใช้เรดาร์และโซนาร์สแกนพื้นถนนล่วงหน้า เพื่อช่วยให้การขับขี่บนเส้นทางทุรกันดารปลอดภัยมากขึ้น ในส่วนของโครงสร้างภายนอกนั้นตัวถังอลูมิเนียมเสริมความแข็งแรงสามารถบรรทุกได้กว่า ห้า ตันและลากจูงได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์พื้นกระบะหลังมาพร้อมระบบไฮดรอลิกยกของในตัว ช่องเสียบไฟ หนึ่งร้อยสิบ วี และช่องลมอัดอากาศเหมาะสุดๆสำหรับคนที่ชอบลุยงานหรือตั้งแคมป์ Caterpillar ยังมีระบบชาร์จพลังงานจากแสงอาทิตย์สำหรับจ่ายไฟให้เครื่องมือหรือชาร์จแบตเตอรี่เมื่ออยู่นอกพื้นที่ และยังมีรุ่นไฮบริดเสริมกำลังที่ให้แรงม้าเพิ่มอีก สองร้อย ตัวและประหยัดน้ำมันขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รุ่นย่อยมีให้เลือก สาม แบบได้แก่ Workmaster Trailmax และ Platinum Heavy เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นช่างผู้รักการผจญภัยหรือคนที่ชอบรถลุกดุดันสุดพลัง Caterpillar Pickup Truck สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถแต่มันคือ การปฏิวัติวงการกระบะ อย่างแท้จริงเพราะมันคือการรวมกันของพลังอุตสาหกรรมกับความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน แข็งแรงดุดันและพร้อมลุยไปทุกที่ แล้วคุณล่ะคิดอย่างไร รถกระบะคันนี้จะกลายเป็นราชาแห่งถนนในอนาคตหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม Turbo Drive เพื่อไม่พลาดข่าวสารรีวิวและการอัปเดตรถแรงๆจากทั่วโลก เพราะที่นี่คือ Turbo Drive เราไม่ได้แค่พูดถึงรถ แต่เราขับมันด้วยหัวใจ